สวัสดีวันอากาศร้อนนะคะ วันนี้ร้อนมากๆเลยนะคะ เอ่อ วันนี้วันที่ห้าเมษายนนะคะ เอ่อ เปิ้ลจะมารีวิว ชมพู่นะคะ ชมพู่เพชรบุญบันดาลนี่เลยนะคะ ยังไม่แก่ก็ไปเดินดู มีลูกค้าบอกว่ารีวิวให้หน่อยนะคะ เพราะว่าเปิ้ลลงโพสต์ไปนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ มีคนบอกว่ารีวิวให้หน่อยว่าเออมันเป็นยังไงเนี่ย ลูกใหญ่นะคะ พันนี้ผลใหญ่ได้ประมาณสามผลหนึ่งกิโลนะคะ เอ่อ พอๆกับกระป๋องนมตามะลินะคะ ตอนนั้นเราถ่ายแล้วก็แบบเอากระป๋องนมวางนะคะ คือผลใหญ่มากๆนะคะ สีผลก็คือจะออกแบบนี้ค่ะ ออกเอ่อออกแดงๆละเลื่อละเลื่อนะคะ เวลาตอนเขาแก่จะจัด อันนี้คือยังไม่แก่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ สีแบบนี้ยังไม่แก่แน่นอนนะคะ นี่ สีที่แก่จัดก็คือจะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองผ่าให้ดูนะคะ ต้องออกแดงนะคะ มันถึงจะแบบ อืม นั่นแหละค่ะ แก่ นี่นะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ไม่สวยเนาะ นี่ ปึ๊บ อืม ประมาณอย่างนี้นะคะ เนื้อประมาณอย่างนี้ ยังไงดี อย่างนี้เหรอ อ่า <laughs> ได้ละ อืม เอาอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า โชว์โชว์ไว้ข้างหน้า อืม ยังไม่แก่ ก็คือเคยกิน วัดความหวานได้มากสุดก็คือประมาณสิบเจ็ดบิกนะคะ ประมาณสิบเจ็ดบิก อืม มา เชียร์ <laughs> อาชิมนะคะ ชิมนะคะ อืม หืม หวานมากเลย อือหือ หวาน หวานมาก หวานกรอบเนื้อแน่น หวานมากกว่าตอนที่เปิ้ลทำรีวิวรอบ เอ่อ เมื่อสอง จะสองปีแล้วค่ะ อืม อืม กรอบเวอร์เวอร์ ขนาดเพิ่งเข้าสีแค่ตรงหัวนะคะ เพิ่งเข้าสีแค่ตรงนี้ อืม แต่หวานมากเลย อร่อย อืม ใครว่าเลย เนื้อกรอบหวานเจี๊ยบ ลูกค้าที่ได้ต้นพันธุ์ไปนี่ ไม่ต้องลังเลนะคะ รีบปลูกเลย คืออร่อยมาก ไม่อร่อยก็ไม่ต้องมานั่งรีวิวเนาะ <laughs> อันไหนเราชิมแล้วไม่อร่อยก็ไม่ไม่ไม่ทำขายนะคะ ทำแต่สายพันธุ์ที่โอเคที่อร่อยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ให้เด็กชิม กรอบ หวานกรอบเนื้อแน่น หวานเจี๊ยบเลยค่ะ ไม่มีติดรสเปรี้ยวเลยนะ ลูกค้าบอกว่าทำยังไงให้มันลดความหวานได้ลงบ้าง เพราะว่ามันหวานเกินนะคะ เอาจริงหวานมากเลยนะ อืม อืม วันนั้นกินหยกเขียวก็รสนี้เลย อืม รสชาติคล้ายๆตัวหยกเขียวนะคะ อร่อย ใช้ได้ เนื้อแน่น บางคนถาม ถามเกี่ยวกับเรื่องชมพู่นะคะว่า เอ๊ะทำไมบางลูกมีเม็ด บางลูกไม่มีเม็ด หรือยังไงเป็นยังไง ปกติโดยรวมชมพู่สายพันธุ์ดีๆนะคะ มันก็จะไม่มีเม็ดนั่นแหละ อืม อันนี้เม็ดแค่นี้ ก็คือมันเป็นอยู่ที่ช่วงฤดูกาลนั้นๆด้วยนะคะว่ามันแก่ช่วงไหน อืม ถ้ามันแก่ช่วง เอ่อ หนาว หนาวจะมาร้อนเนี่ย มันจะมีเมล็ดนะคะ มันจะมีเมล็ด มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะ บางพันธุ์ก็มี บางพันธุ์ก็ไม่มี ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร บางคนบอก อ้าว ตรงปกไหม ตอนซื้อไม่มีเม็ด ไปปลูกมีเม็ด อะไรประมาณนี้ก็ต้องดูที่ช่วงฤดูนะคะ ของมันด้วยว่ามันติดติดช่วงไหนอะไรเงี้ย แต่ติดช่วงเนี้ยมันมีเม็ดแน่นอนค่ะ ไม่ได้แปลก <laughs> ไม่ได้แปลกนะคะ ชมพู่แต่ละสายพันธุ์แล้วก็ดูที่ลักษณะผลนะคะ ลักษณะใบนะคะ แต่ละสายพันธุ์ว่ามันตรงตามที่เราเอามาไหม ตรงตามกับที่เราซื้อมาไหม ชิมแล้วรสชาติมันใช่ไหมอะไรเงี้ย ถ้าใช่ก็คือทำขายนะคะ อืม เหมือนยังเปิ้ลมันก็ ชอบกินชมพู่หวาน อืม ชอบกินชมพู่หวาน ตัวเนี้ยสำหรับคนที่ชอบหวานโอเคมาก อืม อร่อยมาก หวานเนื้อแน่นนะคะ ก็มาชิมได้ มาชิมได้นะคะ มีให้ชิมแต่ต้องนัดนิดนึง งานเยอะก็จะไม่ได้อยู่ตลอดนะคะ <laughs> มาก็ได้เจอนัดได้เจอนะคะ แต่ถ้าไม่นัดไม่ได้เจอนะคะ อืม อืม ยั่วๆกันยามเย็นนะคะ ตอนนี้มีหลายสายพันธุ์ มีหลายสายพันธุ์ มีหยกขาว หยกเขียว ดาฮาลีนะคะ เพชรบุญบันดาล แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่กำลังติดผลนะคะ อ่า อิลุงเปตุกนะคะ ไอตัวนี้จะเป็นชมพู่มาจากอินโด ลักษณะผลจะคล้ายๆจมูกสีแดงอะนะ จมูกแบบยาวๆสีแดง <laughs> นั่นแหละค่ะ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกไหม เพราะว่าชื่อสำเนียงเขามันจะแบบไม่เหมือนภาษาอังกฤษอะนะคะ แต่เรามาอ่าน อ่านแบบว่าอ่านเป็นไทยก็ประมาณนี้แหละค่ะ อีลุงเปตุก เอ่อ ประมาณนี้ อีลุงเปรุก อีลุงเปตุก อะไรประมาณนี้แหละค่ะ กำลังติดผล ส่วนพันธุ์อื่นๆก็ยังไม่ติดผลนะคะ มีแบ็คคิงคอง เอ่อ มีกินใจแอนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เปิ้ลมีก็คือมีอีกสองพันเนี้ย แต่จริงๆมันมีเยอะ เราก็ต้องดูก่อนว่ามันอร่อยไหมนะคะ <laughs> ยั่วยั่วยำเย็น อืม หวานใช้ได้นะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาเรื่อยต้นพันธุ์ก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กขึ้นไปนะคะ ก็เป็นช่วงๆ หน้าหน้าปลูกค่ะ หน้าปลูก อืม พันธุ์นี้สายพันธุ์ของสวนบุญบันดาลนะคะ ชื่อนี้เลย ไม่ต้องบอกว่ามาจากไหนนะคะ สายพันธุ์นี้ชื่อนี้เลยนะคะ ชมพู่เพชรบุญบันดาลนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ ถ้าลูกค้าสนใจต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์ก็ติดต่อเปิ้ลได้นะคะ สำหรับคนที่ยังไม่มีพันธุ์นะ น่าปลูกนะคะ กินอร่อยหวานกรอบ หวานเจี๊ยบเลยจ้ะ <laughs> สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ